ซึ่งขอกล่าวถึงข้อความในพระไตรปิฎก เพื่อท่านผู้ฟังจะได้พิจารณาว่าการปฏิบัติธรรมะของท่านนั้นควรจะตรงกับปริยัติอย่างไรบ้าง ในอังคุตตรนิกาย อัตตกนิบาต ปุณณิยสูตร มีข้อความว่า ครั้งนั้นแล ท่านพระปุณณิยะเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคอย่างที่ประทับ ถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัย ที่บางครั้งพระธรรมเทศนากับพระตถาคตแจ่มแจ้ง บางครั้งไม่แจ่มแจ้ง ท่านผู้ฟังเองก็คงจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ เวลาที่ฟังธรรมะเนี่ยค่ะ บางครั้งรู้สึกว่าเข้าใจดีชัดเจนแจ่มแจ้ง แต่ว่าบางครั้งก็ไม่เข้าใจชัดเจนแจ่มแจ้ง พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ดูกระปุณณิยะ ภิกษุเป็นผู้มีศรัทธา แต่ไม่เข้าไปหาเพียงใด ธรรมเทศนาของตถาคตย่อมไม่แจ่มแจ้งเพียงนั้น แต่เมื่อใดภิกษุเป็นผู้มีศรัทธาและเข้าไปหา เมื่อนั้นธรรมเทศนาของตถาคตย่อมแจ่มแจ้ง การเข้าไปหาในที่นี้หมายความถึงการฟังธรรม ไม่ใช่เข้าไปหาเฉยๆ แต่หมายความว่าเพื่อฟังธรรม เพื่อสนทนาธรรม เพื่อเสพธรรมะที่ได้ยินได้ฟังนั้น เพราะเหตุว่าถ้าฟังเพียงครั้งเดียวเนี่ยค่ะ ลืมไปแล้วบ้าง หรือว่ามีเรื่องอื่นที่เป็นที่สนใจทำให้ไม่ระลึกถึงธรรมะที่ได้ยินได้ฟังบ้าง แต่การที่จะให้มีความเข้าใจละเอียดชัดเจนนั้นก็ต้องอาศัยการเสพให้คุ้น คือฟังบ่อยๆ ด้วยเหตุนี้นะคะ ถึงแม้ว่าท่านจะเป็นผู้ที่มีศรัทธาแล้ว ก็ไม่ควรที่จะขาดการเข้าไปหา ซึ่งหมายความถึงการเสพคุ้น การฟังบ่อยๆ นั่นเอง พระผู้มีพระภาคตรัสต่อไปว่า ดูกระปุณณิยะ ภิกษุผู้มีศรัทธาและเข้าไปหา แต่ไม่เข้าไปนั่งใกล้เพียงใด ธรรมเทศนาของตถาคตย่อมไม่แจ่มแจ้งเพียงนั้น แต่เมื่อใดภิกษุเป็นผู้มีศรัทธาเข้าไปหาและเข้าไปนั่งใกล้ เมื่อนั้นธรรมเทศนาของตถาคตย่อมแจ่มแจ้ง ถึงแม้ว่าจะมีศรัทธาแล้ว เข้าไปหาแล้ว ก็เข้าไปนั่งใกล้ เพื่อที่จะได้ยินได้ฟังชัดเจนแจ่มแจ้งในความละเอียดของธรรมะนั้นด้วย ข้อความต่อไปพระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระปุณณิยะ ภิกษุเป็นผู้มีศรัทธา เข้าไปหา เข้าไปนั่งใกล้ แต่ไม่สอบถามเพียงใด ธรรมเทศนาของตถาคตย่อมไม่แจ่มแจ้งเพียงนั้น แต่เมื่อใดภิกษุเป็นผู้มีศรัทธาเข้าไปหาเข้าไปนั่งใกล้ และสอบถาม เมื่อนั้นธรรมเทศนาของตถาคตย่อมแจ่มแจ้ง เพียงแต่ฟังก็ไม่พอนะคะถ้ามีอะไรที่ข้องใจหรือสงสัย ก็ควรที่จะได้ถาม เพื่อให้ หายความสงสัยให้หายความข้องใจ เพื่อที่จะได้รู้ชัดในความละเอียดแยบคายของธรรมะยิ่งขึ้นด้วย ข้อความต่อไปพระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระปุณณิยะ ภิกษุเป็นผู้มีศรัทธาเข้าไปหาเข้าไปนั่งใกล้และสอบถาม แต่ไม่เงี่ยโสตลงสดับธรรมเพียงใด ธรรมเทศนาของตถาคตย่อมไม่แจ่มแจ้งเพียงนั้น แต่เมื่อใดภิกษุเป็นผู้มีศรัทธาเข้าไปหาเข้าไปนั่งใกล้ สอบถาม และเงี่ยโสตลงสดับธรรม แต่ฟังธรรมะแล้วไม่ทรงจำไว้เพียงใด ธรรมเทศนาของตถาคตย่อมไม่แจ่มแจ้งเพียงนั้น แต่เมื่อใดภิกษุเป็นผู้มีศรัทธาเข้าไปหาเข้าไปนั่งใกล้สอบถาม เงี่ยโสตลงสดับธรรมและ ฟังแล้วทรงจำไว้ เมื่อนั้นธรรมเทศนาของตถาคตย่อมแจ่มแจ้ง ถ้าท่านฟังและก็ทรงจำข้อความที่ท่านได้ฟังไว้ได้มากก็จะเป็นเหตุให้ท่านสามารถที่จะเข้าใจในสภาพธรรมะนั้น ได้ชัดเจน แต่ถ้าฟังแล้วก็ สอบถามแต่ว่าไม่ทรงจำ สิ่งที่ได้สอบถามและเข้าใจไว้ ภายหลังเนี่ยค่ะก็ย่อมจะหลงลืมแล้วก็ไม่เข้าใจชัดในสภาพธรรมะนั้น ข้อความต่อไปพระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระปุณณิยะ ภิกษุเป็นผู้มีศรัทธาเข้าไปหาเข้าไปนั่งใกล้สอบถามเงี่ยโสตลงสดับธรรมะ และฟังแล้วทรงจำไว้ แต่ไม่พิจารณาเนื้อความแห่งธรรมะที่ทรงจำไว้เพียงใด ธรรมเทศนาของตถาคตย่อมไม่แจ่มแจ้งเพียงนั้น